หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า งานช่าง เรื่องประโยชน์และความปลอดภัยในงานช่าง วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ ในครั้งนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของประโยชน์และความปลอดภัยนะครับ งานช่างนะครับเป็นงานที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาซ่อมแซม อุปกรณ์หรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ หรือการสร้างประกอบของใช้ด้วยตนเอง สิ่งของเครื่องใช้ใหม่ๆนะครับ เกิดขึ้นได้โดยการที่เรารู้จักที่จะใช้ความรู้ในด้านช่างนะครับ โดยใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้อง พร้อมทั้งดูแลรักษาได้อย่างถูกวิธี ซึ่งจะทำให้ของใช้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น และมีของใช้ชิ้นใหม่ที่ตรงตามความต้องการนะครับ จากการที่เราได้เรียนกันไปในเรื่องของการใช้การดูแล หม้อหุงข้าวไฟฟ้า แล้วก็ในเรื่องของการประดิษฐ์ประกอบโคมไฟฟ้านะครับ ไว้ใช้ส่วนตัวเป็นโคมไฟฟ้าสำหรับอ่านหนังสือในสัปดาห์ที่ผ่านมา ครั้งนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของประโยชน์กันนะครับ ประโยชน์ของงานช่างพื้นฐานนะครับ ก็มีประโยชน์ซึ่งเอ่อเป็นประโยชน์ทั้งโดยตรงแล้วก็ประโยชน์โดยอ้อมนะครับ เรามาดูในเรื่องของประโยชน์โดยตรงกัน หนึ่ง สามารถใช้สร้างเครื่องมือช่างต่างๆได้ถูกต้องและเหมาะสมกับงาน สอง สามารถซ่อมแซมแล้วก็ดูแลรักษาของใช้ที่ชำรุดแล้วนะครับ ให้นำกลับมาใช้ได้ใหม่ ช่วยให้ลดค่าใช้จ่ายของครอบครัว และช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย สาม แม้ว่าจะต้องจ้างช่างอาชีพ ก็สามารถควบคุมการทำงาน ตรวจผลงาน ไม่ให้ช่างเอารัดเอาเปรียบได้นะครับ ส่วนประโยชน์โดยอ้อมนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สอง การซ่อมแซมหรือสร้างสิ่งของเครื่องใช้ ก่อให้เกิดความเพลิดเพลิน สนุกสนานในการทำงานเช่นเดียวกับการทำงานอดิเรกอื่นๆ สาม ทำให้เกิดความรู้ ความชำนาญ สามารถพัฒนาตนเองไปสู่งานอาชีพได้ สี่ ทำให้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องมือ ห้า ช่วยฝึกให้รู้จักคิดสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆอยู่เสมอ นอกจากประโยชน์นะครับที่ได้ กล่าวไปข้างต้นนะครับ ในการทำงานช่างนะครับ เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ในการทำงานด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เรามาดูกันว่า ความปลอดภัยในการทำงานช่างมีอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่ง แต่งกายให้รัดกุม ไม่สวมเสื้อผ้าคับหรือหลวมเกินไป สอง ทำงานต่างๆด้วยความรอบคอบ สาม ขณะปฏิบัติงานควรระมัดระวังในการใช้เครื่องมือและผู้อยู่ใกล้ชิด สี่ ขณะทำงาน ไม่ควรคิดถึงเรื่องอื่น ไม่หยอกล้อเล่นกันในขณะที่กำลังทำงาน ห้า ขณะทำงานควรใช้ความคิด และกำลังในการทำงานอย่างเต็มเต็มที่นะครับ หก ไม่ควรพกพา เครื่องมือเกะกะ และไม่ควรนำเครื่องมือที่ชำรุดมาใช้ในการทำงาน หลักปฏิบัติและการป้องกันอุบัติเหตุในการทำงานนะครับ การทำงานช่างก็ควรทำด้วยความระมัดระวัง เพราะหากทำด้วยความไม่รู้หรือความประมาทนะครับ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หลักปฏิบัติและการป้องกันอุบัติเหตุในการทำงานนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ในเรื่องของส่วนตัวก็คือบุคคลนะครับ อย่างที่ได้พูดไปข้างต้นนะครับว่าก็ต้องแต่งกายให้รัดกุมนะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ ป้องกันอันตราย มีสภาพร่างกายที่พร้อมจะทำงาน ปฏิบัติตามกฎของความปลอดภัยในการทำงานนะครับ ทำงานตามแผนที่ได้กำหนดไว้ วางแผนไว้นะครับ ในเรื่องของการทำงาน จากนั้นนะครับ ในเรื่องของเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ ใช้เครื่องมือที่ไม่ชำรุด ใช้เครื่องมือถูกประเภท จัดเก็บเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ และเป็นระเบียบถูกวิธี สุดท้ายเลยนะครับ ระบบการทำงาน วางแผนการทำงานไว้เป็นอย่างดี ทำงานด้วยความรอบคอบ ทำงานตามขั้นตอน พื้นที่ทำงานเหมาะสมกับงาน นี่ก็คือเนื้อหานะครับ ที่เรียนกันในเรื่องของประโยชน์แล้วก็หลักการนะครับ ในการที่เราจะทำงานการปฏิบัติและป้องกันอุบัติเหตุในการทำงานช่างกลับมาพบกับครูนะครับ ในช่วงของการสรุปบทเรียนกันนะครับ การสรุปบทเรียนครั้งนี้นะครับ ผู้ทำงานช่างควรจะแต่งกายนะครับ ให้เหมาะสมกับการทำงาน ดังนี้ หนึ่ง แต่งกายให้รัดกุมนะครับ โดยใส่เสื้อผ้าพอดีตัว กางเกงขายาว รองเท้าหุ้มส้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ จากการทำงานเช่น เสื้อผ้าติดเข้าไปในส่วนที่มีการหมุนของเครื่องจักร สอง มีอุปกรณ์ป้องกันภัยที่เหมาะสมกับการทำงาน เช่น สวมหมวกนิรภัยนะครับ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องจักร เมื่อต้องทำงานในสถานที่ที่มีวัสดุอาจตกใส่ศีรษะ สวมแว่นตาเมื่อต้องทำงานที่มีวัสดุนะครับ อาจกระเด็นเข้าตา สวมถุงมือนะครับ และประโยชน์จากการทำงานนะครับ ช่างก็คือ เอ่อ เรานะครับ มีความภาคภูมิใจในตนเอง เราสามารถจะซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้นะครับ ได้ แล้วก็เป็นการยืดอายุการใช้งานนะครับ ประหยัด เป็นแนวทางในการที่เราจะนำความรู้นั้นไปประกอบอาชีพนะครับ ในอนาคตของเราได้ และเราก็สามารถนะครับ จะนำความรู้นี้นะครับ ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ถ้างานนั้นไม่ยาก ไม่เกินความสามารถที่นักเรียนจะทำได้นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ การที่นักเรียนสามารถที่จะทำงานช่างได้นะครับ ด้วยการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนนะครับ มีแนวทางในการที่พัฒนานะครับ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับงานช่าง และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน ซึ่งจะทำให้คุณภาพชีวิตของนักเรียนนะครับนะเป็นสิ่งที่มีความสบายสะดวกนะครับ แล้วก็ยังทำให้นักเรียนเนี่ยรู้จักนะครับงานนะครับที่นักเรียนได้ศึกษางานช่างนะครับ อย่างที่ได้พูดไปข้างต้น ถ้านักเรียนไม่สามารถทำจะต้องจ้างช่างเข้ามา แต่อย่างน้อยเราก็มีความรู้ จะได้รู้ว่าสิ่งที่มันชำรุดเสียหาย และช่างเขาได้บอกเราเนี่ยว่าจะต้องมีการซ่อมแซม และมีค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนเนี่ย เราจะได้รู้ว่า มันสมกับ สิ่งที่เราจะต้องจ่ายไปไหม เหมาะสมกับความชำรุดเสียหายไหม ไม่ถูกโกงได้นะครับ หรือว่าไม่ถูกเรียกค่าแรง นะครับ ค่าในการที่จะซ่อมแซม วัสดุอุปกรณ์ต่างๆของใช้ภายในบ้านนั้นเกินความจำเป็นนะครับ สำหรับการเรียนกับครูในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ กลับมาพบกับครูได้ใหม่ในการเรียนครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคน